วันนี้เป็นเรื่องของดวง 12 ราศีของปี
ครับ
2568 งานเงินรักโชค
ฮะ
พี่ไว้เตรียมตัวมาไหมคะ
เตรียมมาก็เตรียมเนื้อหาที่จะมาทำนายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีหน้ามันเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับใครที่ได้ดูวิดีโอนี้ก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามารถเอาไปแบบว่า
อือฮึ
วางแผนได้นะครับผม
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รอช้านะคะไปดูเลยอ่ะ
ครับ
ขยับเข้ามาที่มิถุนบ้างดีกว่า
ครับผม
มิถุนไปโฟกัสเรื่องของงานก่อน
มิถุนดาวประจำตัวคือดาวพุธครับเพราะฉะนั้นลักษณะกายภาพของชาวราศีมิถุนเนี่ยคือการสื่อสารการเจรจา
อ่าฮะ อืม อือฮึ
งานเขาก็จะข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการเข้าไปอยู่ในเรื่องของการดู connection ให้คนอื่นอะไรแบบนี้เป็นการทำงานเบื้องหลังก็ได้
อ่าฮะ
ครับคราวนี้คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยดาวการงานเป็นดาวพระพฤหัสด้วยเป็นนักบริหารได้นะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาทับดวงแบบที่บอกในรอบ12ปีมิถุนเนี่ยมีดวงได้งานใหญ่ที่สุดในรอบ12ปีครับ
อืม
keyword นี้นะฮะ
งานใหญ่ที่สุดในรอบ12 ปี
ครับผม มันเหมือนผ่านความชุลมุนผ่านความวุ่นวายมาเยอะมากครับบางคนเป็นหนี้บางคนตกงานหรือว่าทำอะไรแล้วก็ไม่รุ่งนะครับ
อ่า อ่าฮะ
มันก็จะเป็นปีที่เขาได้เจอโอกาสที่ใช่ครับ
เจอโอกาสที่ใช่แสดงว่าเขาก็ต้องการเงินก็ต้องจุติแบบ
ครับ
อย่างนี้เลย ไหม ไม่
ดาวการเงินคือดาวพระจันทร์ <laughs> คือเหมือนลักษณะของดวงอะนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ช่วงปีไหนเป็นปีที่โอกาสมาบางทีเงินอาจจะไม่ได้มาพร้อมโอกาส
อ๋อมันไม่ได้หมายความว่า
ครับผม
เราได้โอกาสมาแล้วเงินจะสัมพันธ์เงินจะเพิ่มพูนขึ้น
ครับ มันเหมือนลงทุนไปก่อน ทำไปก่อนอะไรแบบนี้ฮะเวลาการลงทุนทำธุรกิจเนี่ยเราลงทุนไปก่อนมันถึงจะได้เงินคืน
อ๋อ
return คืนใช่ไหมฮะ
อะฮะ
บางทีปีหนึ่งบางธุรกิจนะฮะแบบ
เขาถึงบอกว่ากว่าจะคืนทุน
ครับ ใช่แบบร้านกาแฟอาจจะเป็นกี่เท่าไหร่1ปีโรงแรม7ปีอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
หลักของธุรกิจมันก็จะค่อนข้างแบบว่าแล้วแต่มิถุนเนี่ย
เพราะฉะนั้น แสดงแต่ว่ายังรันได้
รันได้นะฮะ
รันได้แต่ไม่แบบว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โฮงานมาแล้วเงินพุ่งทะยาน ไม่ใช่ขนาดนั้น
ก็มีเงินมาด้วยมีเงินมาให้ด้วยฮะให้รู้สึกว่าอุ่นใจก็คือชาวราศีมิถุนได้เงินดีเหมือนกันครับ
อะฮะ อือฮึ
ครับผมการเจรจาส่งผลให้มีเงินแต่ว่าดาวการเงินเขาคือเนื่องจากเมื่อประมาณสักปี64ดาวเสาร์เนี่ยเล็งเรือนการเงินของชาวราศีมิถุน
โอเค อือฮึ
จึงทำให้คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหนี้สินก้อนใหญ่ นะครับมันโดนกระทบมา
อะฮะ
บางคนไปซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าเป็นหนี้จากเรื่องของธุรกิจนะครับคราวนี้ปีนี้มันจะเป็นปีที่เรียกได้ว่าปลดหนี้แล้วกัน
อืม
ก็คือว่าแฮชแท็กปลดหนี้ได้ของชาวราศีมิถุนในปี68ครับ
อืม โอเคขอความรักกับโชคมาเลย
ความรักของชาวราศีมิถุนเนี่ยก็จริงๆมีโอกาสที่จะแต่งงานนะฮะ
อา
ครับผมมีเกณฑ์ที่จะได้แบบแต่งงานถ้าไม่แต่งปี67ไม่ขอโทษนะฮะถ้าไม่แต่งปี68ก็ไปแต่งปี70ได้ ครับผม2จังหวะเนี่ยมันเป็น2รอบปีที่เด่นในเรื่องของความรักแล้วก็การแต่งงานของชาวราศีมิถุนครับ
อ๋อ อือฮึโอเคเรื่องของโชคล่ะ
โชคลาภชาวราศีมิถุนเป็นดาวอังคารนะครับผมคราวนี้ในช่วงปีที่จะถึงเนี่ยก็อิทธิพลเรื่องของโชคก็ยังมีโอกาสดีเพราะว่าราหูเนี่ยโคจรเป็นเกษตรในเรือนสุภะนะครับสุภะเนี่ยแปลว่าโอกาสใหญ่แปลว่ารางวัลใหญ่แห่งชีวิตเพราะฉะนั้นราศีมิถุนเนี่ยถ้าได้จะต้องได้รางวัลใหญ่
อือฮึ อือฮึ
ไม่เป็นรางวัลที่1รางวัลที่2 3 4 5อ่ะนะครับ
ใหญ่เลย
ก็ต้องใหญ่เลยใหญ่กว่าคนอื่น
อา
นี่คือสิ่งที่จะได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคของชาวราศีมิถุน
ขอให้ได้รางวัลใหญ่แล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะคะ
ครับ ฮะ ครับผม
เออ <chuckles> อะภาพรวมล่ะคะภาพรวม
ครับผมภาพรวมของชาวราศีมิถุนนะฮะคือดาวพฤหัสย้ายออกจากเรือนวินาศนะครับผมแล้วก็มีโอกาสใหม่ที่ดีกว่านะครับแล้วก็ได้พบโอกาสที่ใช่เป็นงานใหม่ที่ปังกว่าเดิมนะครับส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมากที่สุดในรอบ12ปีครับ
อะฮะ อืม วันนี้สถานที่ของเรานะคะ WH Cafe ก็คือแบบใหญ่โตมากแล้วก็แบบว่าร่มรื่นเย็นไหมคะ
เย็นฮะ
เย็นสบายแต่ว่าเป็นแบบ
ถึงแม้ว่า ครับผมฮะดูแบบอยู่
outdoor
outdoor แต่ว่าเขาเปิดแอร์นะฮะครับผม
ใช่ สามารถมาได้นะคะกาแฟอยู่แถว
ครับ
RCA เดี๋ยวจะแบบว่าขึ้นต่างๆไว้ให้เนาะ
ฮะ
โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่เจอเราทุกช่องทางเนี่ย
ครับ ครับผม ฮะใครที่เจอนะฮะเราทุกช่องทางนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับคอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าดวงราศีอะไรแล้วว่าตัวเองอยากได้อะไรเรื่องดวงมันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นแบบว่าพลังบวกแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเอาเรื่องของหลักการมาทำนายแล้วก็นำไปวิเคราะห์แบบที่นัตตี้บอกมีสติเพราะว่าเราตั้งใจทำหน้าที่ทำการงานที่ดี
อะฮะ อือฮึ อะฮะ อา อืม
มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรายิ่งปังขึ้นครับ
อาโอเคค่ะ